สวัสดีค่ะ พบกับกึมบอย Channel เย้ตบมือ ตบมือ ไม่มีใครตบตบเอง ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการถ่ายคลิปครั้งแรก มันก็จะมีแบบ ตะกุกตะกักบ้าง หรือว่าความตื่นเต้นเขินกล้องใดๆคือนี่เขินจริงเพราะหัวแดงอะเขินมาก <laughs> มาเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าว่าวันนี้เรามาทำอะไรนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือนั่นเองนะคะ เย้ แล้วก็หนังสือที่เราจะรีวิวเนี่ยเป็นหนังสือที่แบบ หนังสือแบบที่ดีมาก เวอร์อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์แต่มันเป็นแบบหนังสือที่ดีจริงๆนะทุกคน พูดเลยว่าเป็นหนังสือที่แบบดีมากๆอ่ะพูดวนไปวนมาเริ่มพูดวนไปวนมา <laughs> ไม่ก็อยากจะบอกว่าหนังสือมันดีจริงๆนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เราไปเจอที่ร้านหนังสือร้านหนึ่งด้วยความที่เราแบบ บังเอิญไปเจอกับพี่สาวเข้าไปในร้านหนังสือร้านนั้นแล้วมันเป็น shelf แบบ shelf ลดราคาใดๆใช่ไหมแล้วก็สนใจอะไรที่มันเป็นอะไรลดราคาอยู่แล้วคือแพ้
Wow.
ก็เลยเข้าไปดูแล้วแบบสะดุดตากับหนังสือเล่มหนึ่ง คือเห็นชื่อเรื่องปุ๊บก็เลยแบบหยิบขึ้นมาอ่านเลยทันทีแบบ เฮ้ย นี่มันหนังสืออะไรเนี่ย <laughs> พอหยิบขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เลยอ่านดูชื่อเรื่องปุ๊บ ก็เลยแบบอุ๊ยชอบจัง ชอบจังแล้วทีนี้มีแบบว่าเสียงของอาจารย์เข้ามาในหูว่าแบบ อาจารย์เคยพูดว่า
ถ้าอยากจะหาหนังสือที่แบบเข้ากับตัวเราเองหนังสือที่แบบถูกจริตกับเราอะไรอย่างเงี้ยให้ดูเปิดดูที่แบบหน้าคำนำ
เราก็เลยลองเปิดอ่านดูหน้าคำนำปุ๊บแบบ <gasps> อ่านปุ๊บแบบ ชอบ ชอบมาก นี่แหละอะไรที่ตามหามานานแบบ นี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานแล้ว เพราะปกติเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ชอบอ่านหนังสือเลย ไม่เอาอันหนังสือคือ เอาออกไป เอาออกไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาเจอเล่มนี้ก็เลยแบบว่า อุ๊ยมัน เล่มนี้แหละที่จะเอากลับบ้านไปด้วยอะไรอย่างงี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ชื่อว่า <chuckles> หยอกเล่น หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ชื่อว่า ปิ้งนะคะ ชื่อว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ต้องขอบคุณหัวใจของเธอนะ นี่ รู้หรือยังทำไมเราถึงสะดุดกับชื่อเรื่อง รู้หรือยังทำไมเราถึงแบบต้องหยิบขึ้นมา เพราะว่าคือ ช่วงที่ไปเจอเล่มนี้เป็นช่วงที่ จิตใจค่อนข้างที่จะดิ่งดาวพอสมควร พอเจอชื่อเรื่องมันก็เลยแบบปึ้ง แบบพึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
<sniffs> คือ มันกินใจอะมันทัชใจ ก็เลยแบบเปิดดูว่า เอ้ย เอ้า เป็นของคนเกาหลีอะไรเงี้ย เพราะว่ามีภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็จะมา จะอ่านภาษาเกาหลีให้ฟัง เขาบอกว่า ไม่ใช่ หยอกเล่น มันอ่านว่า 마음이 세상이 아름다우니 아름다워라 เฮ้ย ฉันอ่านได้นะคะทุกคน ฉันอ่านภาษาเกาหลีได้นะ เป็นความสามารถพิเศษนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็เลยชอบเนาะ ซึ่งนักเขียนที่เขียนเล่มนี้นะ ชื่อว่าคุณอีแชนะคะ เป็นนักเขียนจากเกาหลีใต้ ซึ่งเขาได้รางวัลแบบเยอะมากๆเนาะ ประวัติเขาก็อยู่ที่ด้านหลังหนังสือ ซึ่งรางวัลที่แบบเราเห็นแล้วก็สะดุดตาก็คือรางวัลชนะเลิศวรรณกรรมระดับโลก คือต้องเก่งขนาดไหน คือแบบ สุดยอดจริงๆนะ แล้วก็คนแปลนะ ชื่อว่าคุณวนิดาคลาวหมอนะ คือเขาแปลหนังสือเล่มนี้ได้ออกมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ภาษาสวย แล้วก็อ่านง่ายมากๆนะคะ แบบคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ แล้วก็ไม่ชอบอ่านหนังสือแบบเราเนี่ยนะคะ ก็อ่านเล่มนี้ปุ๊บ คืออ่านเพลินมากๆ เพราะว่าเขาแปลออกมาได้แบบอ่านง่าย แล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าทำไมเราถึงอยากรีวิวเล่มนี้เนาะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่พูดตรงๆก็เป็นหนังสือที่ดีเล่มนึงเลย ก็เลยอยากจะมาส่งต่อให้เรา มันเป็นเกี่ยวกับอะไรใช่ไหม ทุกคนอาจจะสงสัยหนังสือเนาะ จากชื่อเรื่องเขาบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ต้องขอบคุณหัวใจของเธอนะ พอจะเดาทางออกไหมว่าเป็นหนังสือฟีลไหน มันก็จะเป็นฟีลแบบให้กำลังใจถูกไหม เป็นฟีลให้กำลังใจ เป็นฟีลแบบว่าพาให้เราไปเห็นแบบมุมมองต่างๆการใช้ชีวิตเนาะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมีแบบว่าเกิดแก่เจ็บตายทุกข์สุขโลภนู่นนี่เหงาเศร้าเซ็งอะไรต่างๆทำให้เราเห็นหลายๆมุมมองแล้วก็แบบเห็นหลาย mindset เห็นหลายทัศนคติอะไรต่างๆให้เราแบบ ได้ลองแบบลองอ่านลองทำความเข้าใจดูอะไรเงี้ยแล้วก็มันให้กำลังใจจริงๆนะอ่านแล้วแบบมันก็ปลอบประโลมเราเหมือนกันเนาะ ก่อนที่เราจะมาส่งต่อกำลังใจส่งต่ออะไรต่างๆเราก็จะบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้นะคะก็เป็นหนังสือที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะมากๆนะคะก็เลยจะยกตัวอย่างมาแค่แบบเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อเป็นแบบประกอบการตัดสินใจว่าแบบคนที่ดูเนี่ยจะอยากเอาไปอ่านตามหรือเปล่านั่นเองเนาะ มานะคะเนื้อหาแรกที่เราจะรีวิวนะคะเป็นอยู่ในบทหนึ่งนะคะชื่อว่าเส้นทางชีวิตที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวนั่นเองนะคะคือแบบเฮ้ย แค่ชื่อบทนะคะบทนี้มีอะไรบ้าง บทนี้มีค่อนข้างมีเนื้อหาย่อยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็จะยก มาแค่เนื้อหาที่เราแบบชอบมากที่สุดเนาะเนื้อหาแรกนะคะชื่อตอนว่าจะมีหรอชีวิตที่ไร้ซึ่งน้ำตา เฮ้ย แกนี่แค่ชื่อนะเนี่ย นี่คือชื่อหัวข้อนะคะพอเราได้อ่านหัวข้อนี้นะคะก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละ ทัดใจละ มันดึงดูดให้เข้าไปอ่านอันต่อไปละ ซึ่งเราก็จะยกตัวอย่างวรรคเล็กๆในบทนะคะมาอ่านให้ฟังกันหัวข้อนี้มันเกี่ยวกับอะไรเนาะ เป็นแบบเป็นประโยคที่เราชอบมากนะคะเราจะอ่านให้ฟังก็คือ จงอย่าปรารถนาชีวิตอันไร้ซึ่งความทุกข์ยากเลย ความเจ็บปวดที่ความทุกข์ยากมอบให้ เราเท่าที่เราจะทนได้ คุณค่าคือความยินดี ซึ่งจะได้รับเท่ากับที่เธอเคยอดทนมา วันนี้ต้องขอบคุณร่างกายของตัวเอง ขอบคุณนะ พอเราได้อ่านบทความนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเราได้มุมมองจากนักเขียนมาแบบว่าเยอะมาก ก็คือ การที่เราร้องไห้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอนะ เพราะว่าทุกคนบนโลกใบเนี้ยเคยร้องไห้กันหมดทุกคนนั่นแหละ แต่การที่เราร้องไห้เนี่ยมันเป็นฟีลเหมือนแบบว่าเราได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เรามีมาทั้งหมด ไม่ว่าจะความรู้สึกเสียใจ เศร้า มีความสุข ยินดีอะไรต่างๆ มันออกมาทางน้ำตาได้หมดเลย และการร้องไห้สำหรับนี่เนาะก็เหมือนเป็นการได้ปลดปล่อยแบบว่าพอเราได้ร้องไห้ไปครั้งหนึ่งปุ๊บอะ มันทำให้แบบจิตใจเรามันดีขึ้นอะ เคยครั้งหนึ่งแบบว่าเหมือนเสียใจมากๆ แต่ว่าไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็นอะ ก็เลยแบบกลับมาร้องไห้กับตัวเอง พอร้องไห้เสร็จปุ๊บ มันทำให้ความรู้สึกเรามันดีขึ้น แล้วก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องขอบคุณตัวเองเหมือนกันที่แบบอดทนกับความรู้สึกนั้นมาจนได้มาปลดปล่อยเพื่อให้ตัวเองได้รู้สึกดีขึ้นเนาะ คือชีวิตมนุษย์คนเราอะมันก็มีความสุขตลอดไปมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีความทุกข์ มีความเศร้า มีความเสียใจบ้าง แต่เราก็เลือกที่จะปลดปล่อยตรงนั้นเนี่ยออกมาทางน้ำตา ต้องขอบคุณตัวเองที่ยังใช้ชีวิตจนมาปลดปล่อยความรู้สึกนั้นออกมาได้ ค่ะ ก็จบไปแล้ว อันแรกที่เราแบบอ่านแล้วเราชอบมาก
Wow.
มันให้มุมมองหลายๆอย่างแบบมากๆเนาะ จากมุมมองเก่าเรารู้สึกยังไง แล้วพอเรามาอ่านปุ๊บ เราก็ได้มุมมองใหม่ที่แตกต่างจากคุณนักเขียนที่ต้องการสื่อให้เราได้อ่านกัน ไปอันต่อไปเลยนะ หัวข้อต่อไปที่เราจะมาส่งต่อกำลังใจเนาะ ก็หัวข้อนี้นะมีชื่อว่าบันไดชีวิตไม่มีลิฟต์เตรียมไว้ พอได้ยินแล้วเข้าใจเลยไหมว่าคืออะไร คือนี่พอแบบอ่านหัวข้อปุ๊บแล้วก็คือเข้าใจเลยว่าเฮ้ย คือมันอ่านแล้วมันเข้าใจเลยอะว่ามันแบบหมายความว่าอะไร เราจะมายกตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ อันที่เราชอบเนาะของหัวข้อนี้นะคะก็คือ ความผิดพลาดเป็นเพียงการทดสอบเพื่อทำให้เก่งขึ้น ความล้มเหลวเป็นเพียงกระบวนการเพื่อการประสบความสำเร็จ ในชั่วเวลาพริบตาคงไม่อาจมีความคิดแปลกใหม่สำหรับการเปลี่ยนชีวิตได้หรอก ซึ่งก็จริงนะคะ มุมมองของเรานะคะ พอได้อ่านบทความนี้แล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตคนเราเนาะมันก็เป็นแบบบันได ที่ค่อยๆก้าวทีละขั้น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 จนไปถึงขั้นสุดท้าย ใช่ไหมล่ะ แต่ระหว่างที่เราก้าวไปเนี่ยมันก็จะมีทั้งอุปสรรคทั้งความผิดพลาดทั้งความล้มเหลวอะไรเป็นประสบการณ์แต่ละอย่างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งถึงแม้พอเราก้าวไปถึงขั้นที่เกือบจะสำเร็จแล้วอะ เกือบจะถึงขั้นสุดท้ายแล้วเกือบจะสำเร็จแล้วแต่มันเกิดความล้มเหลวสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิม ซึ่งความล้มเหลวนั้นนะคะก็เป็นเหมือนประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้เราแบบได้กลับมาคิดที่จุดเริ่มต้นว่าเราผิดพลาดอะไรตรงไหนไปแล้วก็เอาประสบการณ์แต่ละขั้นเนี่ยเก็บมาแล้วก็เก็บมาคิดว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วเราควรจะแก้ไขอะไรบ้าง ซึ่งความล้มเหลวเนาะก็ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตอะมันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถูกไหม สำหรับนี่นะก็คิดว่า การเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ดีเสมอ มันไม่มีอะไรที่สายเกินไปมันไม่มีอะไรที่ ถูกหรือผิด ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นการลงมือทำ อยู่ที่ว่าเราจะย่อท้อต่อสิ่งนั้นหรือเปล่า แค่เราเชื่อมั่นในตัวเองว่ายังไงเราก็ทำได้ ต่อให้เราต้องไปถึงความสำเร็จแล้วอะแต่มันก็ผิดพลาดอะ เราก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิม ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวขึ้นไปขั้นใหม่ ที่จะดีกว่าเดิมแน่นอน อย่าคิดว่าพอล้มเหลวครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ยทุกอย่างในชีวิตก็จะล้มเหลวไปด้วยซึ่งไม่จริง การเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ คือสิ่งที่ดีที่สุด นี่เป็นไง เป็นไง หนังสือนี้เขาให้อะไรเราแบบเยอะมากนะคะ มันปรับ mindset เราหลายๆอย่างมา ต่อไปหัวข้อสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำทุกคนวันนี้ละกันชื่อว่าจากคนหนึ่งสู่อีกคน มันคืออะไรหัวข้อนี้อ่านแล้วฟีลงงๆจากคนหนึ่งสู่อีกคนคืออะไรนะคะแล้วก็จะมา เอา วรรคสั้นๆในบทนี้มาอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า เมื่อเราหักก้านดอกไม้กลิ่นของดอกไม้ก็จะโรยรินมา เมื่อเราหักก้านต้นหญ้ากลิ่นของต้นหญ้าก็จะโรยรินมา เมื่อเราตัดไม้ออกกลิ่นของต้นไม้ก็จะโรยรินออกมาเช่นกัน แล้วถ้าหากมนุษย์สร้างความเจ็บปวดให้กับใครจะมีกลิ่นของมนุษย์โรยรินมาหรือเปล่า พอเราได้อ่านบทความนี้ก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยแหละอันตรายที่สุดในโลกแล้ว <chuckles> อันตรายยังไงคือมันอันตรายแบบว่าคือเป็นสิ่งที่แบบ สร้างความเจ็บปวดให้แก่มนุษย์ด้วยกันเองอย่างเงี้ย หนังสือเขาก็เลยเขียนมาเปรียบเทียบว่าดอกไม้เนี่ยก็ไม่ได้สร้างความบาดเจ็บให้กันเองนะ ต้นไม้ก็ไม่ได้สร้างความบาดเจ็บ ให้กันและกันเองต้นหญ้าก็ไม่ได้สร้างความบาดเจ็บให้กันเองอะไรอย่างเงี้ย แต่มนุษย์นี่แหละที่สร้างความบาดเจ็บให้กันและกัน จริงๆก็เคยเหมือนกันที่แบบว่าโดนคนแบบ มาสร้างบาดแผลในใจให้อะไรเงี้ย จากคนรอบข้างจากคนในครอบครัวก็มีหรือแม้แต่เราเองที่สร้างบาดแผลให้ตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ เป็นเรื่องที่แบบกว่าเราจะก้าวข้ามตรงนั้นออกไปได้อะมันก็ยากเนาะเพราะการที่เรามีแผลในใจอะมันรักษาได้นานมากๆ กว่าเราจะข้ามตรงนั้นไปได้ แต่พอเราข้ามตรงนั้นไปได้เนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มนุษย์ก็มีช่วงเวลาที่เจ็บปวดแตกต่างกันออกไป แต่เวลาที่เราจะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา ในการรักษาตัวเอง ซึ่งถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราก็จะก้าวข้ามตรงนั้นได้ไปแบบ ไวๆ ทุกคนคิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่รักตัวเองมากพอไหมคะ นี่เป็นคนที่ไม่ค่อยรักตัวเองเท่าไหร่นะ สำหรับนี่เนาะเป็นคนที่ไม่ค่อยรักตัวเอง เอาตรงๆ คือใครมาทำร้ายจิตใจเราก็สามารถทำได้เลยอะเพราะเราเป็นคนที่ชอบเก็บมาคิดชอบเก็บความเจ็บปวดนั้นมาแบบมาทำร้ายตัวเอง ซึ่งบางทีเราไม่ได้ตั้งใจที่อยากเก็บมาหรอกแต่ มันพอได้ยินแล้วมันเอาออกไปจากหัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หนังสือเขาก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้รับความเจ็บปวดของมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยมันก็คงจะดีเนาะถ้าคนเราเนี่ย นะลองพูดดีๆ พูดดีๆกับคนอื่นดูบ้าง อะไรที่มันแย่ๆเนี่ย ที่คิดว่ามันแย่เนี่ยไม่ต้องพูดออกมา สิ่งที่มันดีๆพูดออกมาได้เลยอันที่แย่ๆเก็บไว้ อย่าไปพูดให้คนอื่นฟังถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปทำกับคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่อยากบอกทุกคนเหมือนกันนะคะว่าการถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอะไรเนี่ยอย่าไปทำกับคนอื่นเพราะบางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้ชอบ หรือการพูดการกระทำพฤติกรรมอะไรที่บ่งบอกถึงว่า เขาไม่โอเคก็ควรที่จะหยุดทำ และขอโทษด้วย ใจจริงๆบางทีมันก็มีบางครั้งแหละที่แบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจบางทีเราเผลอ แต่พอเราคิดได้จริงๆอะเราควรขอโทษเขาเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาได้ยินจากเราไปอะ มันไปกระทบจิตใจเขาแค่ไหน มันทำให้เห็นถึงมุมมองที่ว่า มนุษย์เนี่ยที่มันแตกต่างกันเนี่ย มันยังมีความที่ปรับจูนกันได้อยู่ ก็คือความจริงใจต่อกัน แค่จริงใจต่อกันมันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นแล้ว นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวหนังสือเรื่อง กว่าจะมาถึงวันนี้ต้องขอบคุณหัวใจของเธอนะ พอเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้จนจบนะคะมันก็ทำให้เรา ได้รู้ถึงความหมายของชื่อเรื่องของเขากว่าจะผ่านอะไรมาตั้งมากมายในชีวิตได้จนมาถึงทุกวันนี้มันต้องขอบคุณตัวเองจริงๆทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วเราผ่านมาได้ก็เพราะตัวเองจริงๆมันก็เลยต้องขอบคุณตัวเองที่อดทนฟันฝ่าอุปสรรคมากมายเพื่อมาถึงจุดนี้ได้ สำหรับใครที่ก็แบบผ่านอะไรมามากมายเหมือนกับเราแล้วก็ ยังพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้จริงๆก็อยากบอกว่าคุณเก่ง มากๆนะคะ คุณแบบ คุณสุดยอดอะคุณเป็นแบบซุปเปอร์มนุษย์อะคุณแบบก็คือสุดยอดจริงๆที่แบบผ่านอะไรต่างๆมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะใครที่แบบกำลังท้อหรือว่ากำลัง สิ้นหวังหรือผิดหวัง กับอะไรก็แล้วแต่อยากบอกว่าความล้มเหลวนะคะไม่ใช่จุดจบของชีวิตคุณยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเนาะ แต่ละขั้นตอนที่คุณจะพยายามต่อไปเนี่ยก็ขอให้มันประสบความสำเร็จ ได้ในความพยายามของคุณแล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองเนี่ย ก้าวข้ามอุปสรรคได้ไปเรื่อยๆนะคะตราบใดเนาะที่หัวใจของคุณยังเต้นอยู่แปลว่าคุณยังมีโอกาสนะคะ อย่าลืมรักตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองเยอะๆนะคะทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะคะที่มาดูคลิปนี้เหมือนกันนะคะอยากบอกว่าสู้ๆอาจจะมีคำเล็กๆแต่ว่ามันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะสู้ๆเนี่ยใช่ไหมสู้ๆนะ แล้วก็สำหรับใครนะที่ดูแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากไปอ่านตามจังเลยแบบอยากอ่านต่ออะเห็นเรารีวิวแล้วแบบอยากไปตามอ่านนะคะก็ สามารถไปซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำนะคะทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็มีที่ช็อปออนไลน์ด้วยนะคะไปตามกันนะคะทุกคนจริงๆมันดีจริงๆถ้าใครได้มีนะคะก็จะบอกว่า นี่แหละ ของมีค่าที่ทุกคนควรสะสมไว้ อันนี้เราก็แบบพอได้อ่านปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลับไปอ่านอีกรอบนึงเหมือนกันเพราะว่าก็ชอบเหมือนกันบางประโยคพอได้อ่านปุ๊บอะมันมีกำลังใจแล้วก็จะเอามันมาอ่านเรื่อยๆเลยนะคะว่าเป็นหนังสือที่ดีมากนะคะย้ำอีกครั้งนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นของคุณอีแชร์นะคะจาก ประเทศเกาหลีใต้ที่มีความสามารถมากมายแล้วก็ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องขอบคุณคุณเขาจริงที่เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาได้แบบดีมากๆจริงๆขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็คนที่ขาดไปไม่ได้คือคุณวนิดาคลาหมอนะคะที่เป็นคนแปลหนังสือเล่มนี้ออกมาได้ภาษาที่สวยแล้วก็อ่านง่ายอ่านเข้าใจนะคะคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือแบบเราก็อ่านแล้วเพลินมากๆนะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะคะค่ะก็ยังไงนะคะก็ฝากติดตามผลงานของช่องเราไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องเรานะคะก็อยากจะบอกว่าอนาคตเราอาจจะทำผลงานออกมาหลากหลายมากกว่านี้แล้วก็เยอะกว่านี้ก็ได้ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณ มากๆที่มาดูกัน คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ อย่าลืมติดตามกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะคะเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้อนะคนอย่าลืมไปซื้อมันดีมากจริงๆเนี่ย